ในช่วงของปัญหาถามตอบกับผลิตภัณฑ์ OperationBIM นะครับเราอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดร.อำไพปั้นทองและก็น้องปาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องปาคร
สวัสดีค่
สวัสดีคั่ะ
บ
ะ
อาจารย์สบายดีนะครับช่วงนี้
สบายดีค่ะ
<laughs> ก็ต้องตอบคำถามสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อ
ค่ะ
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 คดในข้องอในกระดูก
เออสงสัยจะตอบไม่ได้นะเรื่องเนี้ย
<laughs> แต่วันนี้เป็นเรื่องข้ออักเสบ
โอเคค่ะ
นะครับเพราะมันจะมีศัพท์หลายๆคำด้วยกันที่อาจจะทำให้คุณผู้ชมเองเนี่ยเกิดความสงสัยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีทั้งข้ออักเสบข้อเสื่อม
ข้อเสื่อม
ข้อ อะไรต่างๆซึ่งเกี่ยวกับข้อทั้งสิ้นเลยเอาสองคำก่อนข้ออักเสบกับข้อเสื่อมเหมือนหรือต่างกันยังไงครับ
เอาข้ออักเสบก่อนดีกว่านะคะ
ครับ
ข้ออักเสบก็คือมันมีการอักเสบของข้อที่จะทำให้เกิดอาการปวดบวมร้อนแดงอะไรพวกนี้นะคะ
อืม
แต่บางครั้ง ข้อที่มันไม่อักเสบมันก็เสื่อมได้เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นข้ออักเสบเกิดจากอะไร เขาบอกว่าสาเหตุมีมากกว่า100สาเหตุ
ครับ
ข้ออักเสบแบ่งเป็นกี่ชนิดก็มากกว่า100ชนิด
โอ้
เพราะฉะนั้น ถ้าจะถามชนิดของข้ออักเสบที่ดังๆที่เรารู้จักกันดีก็มีข้อเสื่อม
ครับ
ค่ะ
อืม
ข้ออักเสบรูมาตอยด์
อืม
อืม
โรคเก๊าท์
อ่าฮะ
ข้ออักเสบที่เกิดมาจากโรคอื่นเช่นโรค เอสแอลอี
อืมอ่าฮะ
โรคสะเก็ดเงิน
อ่าฮะ
หรือข้ออักเสบที่เกิดมาจากอาการภูมิแพ้
ค่ะ
ครับ
แพ้อาหารอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีเยอะแยะไปหมดเลย
คือพูดง่ายๆข้อเสื่อมเป็นหนึ่งในประเภทของข้ออักเสบ
ของข้ออักเสบแม้กระทั่งการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา
การกระแทก
การกระแทกการที่เกิดการบอบช้ำก็ก่อให้เกิดการอักเสบได้
อืม
การที่ผู้สูงวัย ที่สุภาพสตรีมีบุตรมาก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็น
ปวดข้อ ค่ะ
คืออันนี้เรายังไม่มั่นใจหรือยังไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศหรือไม่
อืม
นะคะเพราะว่าในวัยทองเนี่ยมันจะมีโอกาสเกิดข้อเสื่อมได้ค่อนข้างเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณหมอวินิจฉัยแล้วบอกว่าข้ออักเสบมันก็อาจจะเหมารวมในสาเหตุ
ค่ะ มันก็จะเหมารวมหลายๆสาเหตุแต่ส่วนใหญ่หมอเขา จะถามก่อนว่าคุณไปบาดเจ็บมาหรือไม่
ครับ
ค่ะ
หรือถ้าเป็นอายุใช่ไหมคะ
อืม อืม
เขาก็จะมองว่าอายุขนาดนี้ข้อมันก็ต้องเริ่มเสื่อมแล้วล่ะ
ครับ อ๋อ
อืม
อ๋อ
หรือว่าถ้าเขาถามว่ามันปวดสองข้างไหมมันเกิดบริเวณไหนก่อนเขาก็อาจจะแยกแยะได้แต่ว่าการแยกแยะรายละเอียดนี้ต้องไปทำที่โรงพยาบาลนะคะ
อืม เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นข้ออักเสบนะอาจารย์
ก็มันปวดไง
อ๋อมีอาการ
ปวด
ค่ะ
ปวด
ปวดบางคนมีอาการบวมด้วยค่ะ
บวม อืม
บางทีก็ถ้าเราไปจับมันก็จะรู้สึกอุ่น
อ่า
ค่ะ
ๆแล้วถ้าเราไปกดมันก็จะเจ็บ
ฮะ ปวดบวมแดงร้อน
อืม
แล้วก็กดเจ็บ
อ๋อนี่ก็คือสันนิษฐานได้เลยว่าเป็นข้ออักเสบละ
เป็นอักเสบค่ะ
อืมแล้วอย่างคนที่มีน้ำหนักแบบน้ำหนักตัวเยอะเกินไปอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีผลทำให้เกิดข้ออักเสบได้ไหมคะ
อ่าฮะ เออเออ
คนน้ำหนักตัวเยอะมันไม่ทำให้เกิดข้ออักเสบหรอกแต่การที่มีน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยมันจะเสริมให้เกิดอาการข้อเสื่อม
ครับ
ได้
อืม
ซึ่งข้อเสื่อมเนี่ยมันมีทั้งอักเสบและไม่อักเสบ
อืม อือหือ
เขาถึงเรียกว่าเป็นภัยเงียบถ้ามันไม่อักเสบ
ครับ
มันก็สลายไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม
มารู้ตัวอีกทีก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไปแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม อ่ะมาคำถามจากทางบ้านต่อ
ค่ะ ค่ะทางบ้านนะคะก็ถามว่าปัญหาข้ออักเสบข้อเสื่อมเนี่ยนะคะสามารถที่จะเกิดกับร่างกายที่ตำแหน่งไหนได้บ้างอะคะ
ได้ทุกจุดเลยที่มีข้ออยู่
ทุกจุดเลยอ๋อ
หัวเข่า
ทั้งหมดเลยค่ะข้อนิ้วมือข้อนิ้วเท้าข้อมือข้อศอกข้อหัวไหล่
ข้อศอก เออ อือฮะ อ่าฮะ
ข้อสะโพกข้อ
อืม
ครับ
เข่า ข้อเท้าได้หมดเลยฮะ
เป็นได้ทุกตำแหน่งเลย
ข้อสะโพกก็ได้นะคะ
อืม
ทีนี้มันจะเกิดที่ตำแหน่งไหนก็อาจจะบอก โรคได้เหมือนกัน
ครับ
อย่างข้อเสื่อมเนี่ย หรือบอกจากเพศก็ได้ข้อเสื่อมเนี่ยจะพบในผู้หญิงวัยทอง
อืม
มากกว่าผู้ชาย
อืม
นะคะแล้วก็ ถ้าเป็นข้ออักเสบรูมาตอยด์มันก็จะปวดสองข้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม
หรือหมออาจจะหาสาเหตุว่าเอ๊ะเป็นโรคสะเก็ดเงินไหมมันมีการกำเริบขึ้นมาแล้วมันปวดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋ออ่าฮะ
มันก็จะสามารถบอกได้เหมือนกัน
ข้อใหญ่ข้อเล็กมีผลไหมฮะ
มีผลค่ะอย่างเช่นคนที่ ยืนทำงาน
อืม
ข้อที่รับน้ำหนักก็อาจจะมีอาการเสื่อมหรือมีการอักเสบของข้อที่รับน้ำหนักเช่นข้อสะโพกข้อเข่า
อืม
ถ้าเป็นชาวไร่ชาวนาที่ดำนา
อ่าต้องก้มบ่อย
ก็ก้มตลอดก็มักจะเป็นที่กระดูกข้อกระดูกสันหลัง
ๆอ่าฮะ
อืม
หรือเขาบอกว่าถ้าเป็นแม่บ้าน
ครับ
ค่ะ
ก็จะพบที่ข้อนิ้วมือเพราะต้องใช้มือทำงานเยอะ
ใช้มือ ค่ะ
อืมอืม อ๋อซึ่งก็ไม่ได้มี
เพราะฉะนั้น
เหมือนน่าจะเกิดจากแบบพฤติกรรมเหรอคะเวลาเราใช้ชีวิตประจำวัน
ใช้เกิดจากอาชีพที่เราทำมากกว่านะคะ
อาชีพด้วยอ๋อค่ะ
อืม
มันก็เกิดได้ทุกข้อแต่
ครับ
ค่ะ
แล้วแต่ว่ามันจะไปเกิดที่ไหน
ซึ่งสาเหตุเนี่ยถ้าจะให้ดีควรจะรู้ว่าเกิดจากอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ในการที่ทำให้เราเจ็บให้เราปวด
ค่ะ
ถูกไหมฮะถ้าเกิดเราไม่ได้รักษาหรือไม่ได้แก้ไขให้ทันท่วงทีเนี่ยมีโอกาสที่มันจะ ลามไปจนถึงขั้นไหนบ้างฮะท่าน
ก็ คือบางทีมันก็อาจจะทำให้เกิดอาการพิการได้นะคะ
อืม
อย่างข้อเสื่อมกับข้ออักเสบรูมาตอยด์เนี่ยอันสองอย่างนี้เป็นสาเหตุใหญ่ที่ก่อให้เกิดการพิการได้เพราะว่าข้อมันจะถูกทำลายนั้นสังเกตดู
อืม อ่าฮะ
อืม
ว่าคนข้อเสื่อมหรือคนที่เป็นข้ออักเสบรูมาตอยด์เนี่ย มันจะมีอาการเกิดขึ้นมาถ้าข้อเสื่อมนี่ส่วนใหญ่จะเกิดที่เข่าใช่ไหมคะหรือสะโพก
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็อาจจะขาเข่าโกง นะ
อืม
ขาโกงออกมา
อ่าฮะ
อ่า
หรือว่าปวดสะโพกจนเดินไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ถ้าข้ออักเสบรูมาตอยด์นี่มักจะพบ บ่อยที่ข้อนิ้วมือมากกว่า
อืมและอย่างพวกเก๊าท์พวกนี้ฮะที่เวลาปวดตามข้อ
นะคะ พวกเก๊านี่เวลาปวดเนี่ยมันจะปวดที่ฐานหัวแม่เท้าก่อน
ครับ
อืม
นะคะ มันก็ เก๊าท์นี่มันคงไม่ทำให้ถึงกับพิการไวเหมือนข้อเสื่อมหรือข้ออักเสบรูมาตอยด์แต่ว่ามันอาจจะมีกรดยูริกเนี่ยไปสะสมบริเวณข้อต่อเยอะแล้วมันทำให้เกิดปุ่มปมขึ้นมามันก็ทำให้เสีย
อืม ครับ
อืม
บุคลิกอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้ามันอักกำเริบขึ้นมานี่เก๊าท์อักเสบนี่จะปวดมากๆเลยจะขยับไม่ได้คือไม่ถึงพิการถ้าสมมุติว่าทานยาเข้าไปแล้วก็
ถึงขั้นพิการ อ๋อ
ค่ะ
รักษาอาการอักเสบได้ทันอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
มันก็กลับมาเดินได้ใหม่อะไรเงี้ยนะคะ
อืม
อืมค่ะแล้วภูมิคุ้มกันที่สมดุลนะคะอาจารย์สามารถที่จะดูแลปัญหาพวกข้อเสื่อม ข้ออักเสบได้หรือไม่คะ
เออมันไปเกี่ยวกันไหม
เกี่ยวไหมคะ
คืออย่างนี้นะคะถ้าเราจะถามถึงว่า โรคข้ออักเสบอันใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันที่เด่นชัดก็คือโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์
ค่ะ
อืม
แล้วก็ข้ออักเสบที่เกิดจากสะเก็ดเงินหรือ
อืม
SLE
อ่า
อ๋อ
แต่ทีนี้ถามว่าข้อเสื่อมกับเก๊าท์นี่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันไหม
ครับ
ถ้ามันมีการอักเสบมันหลั่งสารที่เกิดจากเซลล์ภูมิคุ้มกันแน่นอน
อืมอืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราปรับระบบภูมิคุ้มกันหรือมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีมันก็จะช่วยได้
ครับ
อืมค่ะ
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะรู้ว่าที่อักเสบเนื่องมาจากสาเหตุใด
มา จากสาเหตุใด
เป็นประเภทใด
ค่ะ
ฮะถ้ารู้ได้ชัดว่าเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ OperationBIM นั้นก็สามารถที่จะช่วยได้
ค่ะหรือ
อืม
ยังไงก็ตามอย่างข้อเสื่อมหรือเก๊าท์เนี่ย
ครับ
มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับระบบภูมิคุ้มกันแต่เมื่อมีการอักเสบเมื่อไหร่เซลล์เม็ดเลือดขาวทำงานทันที
อืมอื
อืม
ม
ใช่ไหมคะ
อืม
อักเสบก็เกิดจากการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
เพราะฉะนั้น ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถที่จะดูแลได้
อืมอืมเพราะฉะนั้นในข้อเสื่อมของผู้สูงวัยก็เป็น
อืม
ค่ะ
อีกประเภทหนึ่ง
ค่ะ
ที่เรื่องของภูมิคุ้มกันที่ต้องปรับให้เกิดความสมดุล
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ระยะเวลาล่ะครับเกิดต้องการรับประทาน ผลิตภัณฑ์ของบิมนะครับก็คงจะเป็นสีชมพู
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะต้องทานนานเท่าไหร่ถึงจะพอเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
ค่ะ อันนี้แล้วแต่แต่ละคนนะคะว่าอาการอักเสบนั้นรุนแรงแค่ไหน
ค่ะ
ทีนี้ส่วนใหญ่เราจะแนะนำไปว่า ทานสีชมพูเนี่ย เช้า2เย็น2
ครับ
ไปจนกระทั่งอาการดีขึ้น
อืม
แล้วก็ให้ปรับเปลี่ยนเป็นสีเขียว
ครับ
เพื่อทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเกิดภาวะสมดุลขึ้นมา
อื
อืม
นะคะ
มก็คือสักระยะหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับตามสูตรที่ว่าก็คืออย่างน้อยเช้า2เม็ดก่อนอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ก่อนนอนอีก2เม็ด
ค่ะ
นะครับซึ่งก็จะช่วยทำให้อาการของข้อเข่านั้นดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
นะฮะหมายถึงว่าถ้าเกิดข้อเล็กๆจะหายเร็วขึ้นด้วยไหมฮะ
อันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ
ไม่แน่
ค่ะเพราะว่าเท่าที่เราพบจากผู้มีประสบการณ์ในการใช้เนี่ยบางคนอาทิตย์เดียวก็เห็นผลบางคนเดือนหนึ่งถึง
ครับ อืม
เดือนหนึ่งแล้วแต่
จะเห็นผล
อ่า
คนใช่
อะไรแล้ว
ฮะ
ไหมคะ
แต่คนค่ะ
อย่างกรณีของผู้สูงวัยสุภาพสตรีสูงอายุอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ค่ะ
คือมันเสื่อมไปแล้วอ่ะไม่ได้มีสาเหตุอื่นเลยเสื่อมเพราะว่าด้วยวัยที่มากขึ้นการมีบุตรจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจารย์
ค่ะ คืออันนี้ก็จะช่วยบรรเทาอะนะคะ
อ่า
คือถ้าเสื่อมจนไม่มีเหลือหลออ่ะเนี่ย
ครับ
จะเดินไม่ได้เลย เพราะว่า
อ๋อ
อืม
กระดูกกระทบกระดูกไม่ได้เพราะว่าแรงมันมากเลยนะคะถ้ากระดูกกระทบกระดูกเมื่อไหร่ก็กระดูกร้าวกระดูกแตกเลย
อ่า ฮะ ครับ อืมอืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันก็ยังมีอะไรเป็นหมอนรองอยู่บ้างนะคะ
ครับ
อืม
ซึ่งทำให้ยังพอเดินได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผลิตภัณฑ์ก็จะป้องกันการเสื่อมสลายได้นะคะ
อืม
แล้วผลิตภัณฑ์ก็ยังมีสารที่เราสกัดจากใบบัวบก
ครับ
ที่ไปกระตุ้นการสร้างของคอลลาเจนชนิดที่2
อ๋อ
ซึ่งกระดูกอ่อนเนี่ยจะเป็นคอลลาเจนชนิดที่2
อืม
อ๋
อ๋อ
นะคะก็จะช่วยเสริมสร้างด้วย
อ อ่าซึ่งตรงนี้นี่เองเนี่ยผู้สูงวัยที่รับประทานเพื่อที่จะบำรุง
ค่ะ
อาการเจ็บข้อต่างๆเราไม่ได้มีการใส่ส่วนผสมที่เกี่ยวกับเรื่องของอาการยาแก้ปวดหรือพวกกลุ่มสเตียรอยด์เลย
ค่ะ ไม่มีเลยค่ะอันนี้รับประกันเพราะว่าผลิตภัณฑ์ผ่านอย.แล้ว
อืม
นะคะ รับประกันความปลอดภัยว่าไม่มีสเตียรอยด์แน่ๆแล้วก็ คือเราเป็นนักวิทยาศาสตร์อะ
ครับ
ค่ะ
แล้วทุกคนก็เคยเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยมาก่อนถูกไหมฮะ
อ่าอ่า
ค่ะ
ขณะนี้ที่เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยก็ยังมีอยู่เราก็มีศีลธรรมและจริยธรรม
ครับ อืม
แล้วเราก็อันนี้
ที่จะไม่ทำอย่างนั้น
ก็สามารถทานคู่กับยาของคุณหมอได้ใช่ไหมคะ
ทานคู่กับยาของแพทย์แผนปัจจุบันได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้ออกฤทธิ์เหมือนกัน
อืม ครับ
ค่ะ
ของเรานี่ไปมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันแล้วร่างกายจะเป็นผู้
อืม
จัดการด้วยตัวเองตาม
อ่าฮะ
อืมค่ะอาจารย์คะแล้วก็อยากให้อาจารย์แนะนำในการปฏิบัติตัวค่ะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้เป็นข้อเข่าเสื่อมตอนนี้นะคะหรือว่าของคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้ออักเสบหรือว่าข้อเสื่อมอยู่แล้วเนี่ยต้องดูแลสุขภาพตัวเองยังไงบ้างคะ
ธรรมชาติ ค่ะ ค่ะ อันแรกก็คือ ต้องขยับข้อให้ถูกต้องตามหลักกลศาสตร์
อืม
อืม
คือในท่าที่ถูกต้อง
มีแบบนี้ด้วยค่ะ
ยืนในท่าที่ถูกต้องเดินในท่าที่ถูกต้อง
ครับ
ค่ะ
ยกของหรืออะไรในท่าที่ถูกต้องนะคะอย่างเช่น
อืม
เวลาเราจะยกของขึ้นเนี่ยเขาแนะนำว่าให้ใช้สองมือไม่ใช่ใช้
ครับ
อืม
มือเดียว
อืม
นะคะหรือเวลาเราจะผลักประตูที่หนักๆเนี่ย
อืม
อย่าใช้มือข้างเดียวในการผลักหรือในการดึงเพราะว่ามันทำให้ข้อตึง
อ๋อ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้น โดยปกติเขาจะให้ใช้ลำตัวดัน
ครับ
นะคะ
อ๋อบางทีเราใช้แต่แขนหรือว่ามือ
อ๋อ ถ้าของหนัก
ใช่
ข้อนะ
ใช่ไหมอ่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
า
หรือ ต้องระมัดระวังการใส่ส้นสูงๆเป็นเวลานานๆถ้าเคย
ค่ะ
อืม
ดูทีวีจะเห็นว่ามีดาราของฮอลลีวูดคนหนึ่งตอนนี้เท้าผิดรูปไปแล้วเพราะว่าใส่
ค่ะ
5-6 นิ้ว
โ
โห
อยู่ตลอดเวลา
ห
คือสวยตอนนั้น
สวย
ค่ะ
แต่มาทรมานตอนนี้
อ่า
ใช่ค่ะ
เออ
ค่ะมันก็จะมีหลักๆอย่างเงี้ยแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องออกกำลังกายให้เหมาะสมกับตัวเอง
ค่ะ
อืม
ถ้าแข็งแรงอยู่ก็ออกกำลังกาย หนักๆได้แต่อย่าให้บาดเจ็บ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าอายุสูงอายุแล้วก็ต้องออกกำลังกายให้เหมาะสมกับตัวเองคือต้องไม่ให้เกิดการบาดเจ็บ
อืม
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อเนี่ยได้ออกที่จะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเพราะว่ากล้ามเนื้อรอบๆเข่าจะต้องแข็งแรงหรือกล้าม
อืมอืม ครับ
อืม
เนื้อรอบๆข้อจะต้องแข็งแรง
จะต้องมาเสริม
ต้องมาเสริมแล้วก็ถ้าเกิดอาการปวดก็ไม่ควรออกต้องพักแต่
ครับ
ค่ะ
พักนี่อย่าพักนานถ้าพักนานก็ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแอ
อื
อื
นะฮะ
ม
ม
มันก็จะทำให้พยุงข้อได้ไม่ดี
ครับ
ก็มีเยอะแยะแบบนี้ค่ะ
อ่า
อาการเรื่องข้อเข่ามันเป็นมายังไงครับ
มันเจ็บแล้วก็บวมอะค่ะหมอบอกว่าอายุมากมันข้อเข่าไม่มี เลยหมอก็ให้ยา
ข้อเข่าเสื่อม
ค่ะข้อเข่าเสื่อม
ครับ หมอให้ยา
แล้วก็ยาหมอให้ยา
แล้วดีขึ้นไหมฮะ
ก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ดีบ้างไม่ดีบ้าง
แล้วก็เลยวันที่9 ตุลาคมปีปลายปี52 53
อ่าฮะปลายปีที่แล้ว
อ่ะ ปิดภาคเรียนเลยก็ลูกบอกได้ขึ้นมาอยู่เพื่อนหลานที่คลองสี่ลำลูกกาเลยค่ะ
ของสี่ครับ
แล้วก็ลูกสาวบอกว่าแม่ หนูเปิดดูโทรทัศน์ว่าสุกแล้วสวยอ่ะแม่ไปดูสิเกี่ยวกับข้อเข่า
อ๋อ อ๋อฮะ
เกี่ยวกับข้อเข่าแม่ไปดูสิซื้อกระปุกนึง
แล้ว เสร็จแล้วกลับบ้าน
เสร็จกลับบ้านตอนเย็นเสร็จแล้วกลับไปทาน2 เม็ด
ครับ
ทานไป7 วัน บอกลูกสาว
ทานยังไง ก่อนนอน2 เม็ด
ก่อนนอน2เช้าก่อนอาหาร 2ค่ะ
ก่อนอาหาร2 เม็ดอ่าฮะ
ทานไปได้7 วัน
ครับ
บอกลูกสาวคนที่นั่ง
ไหนฮะลูกสาว
โอ้แม่หายแล้วขึ้นบันไดได้แล้ว
อ๋อลูกสาวสวยนะฮะ
ขึ้นบันไดได้แล้วลูกก็โตกลับไปหาพ่อก็บอกว่าเจอยาวิเศษแล้ว
เดี๋ยวก่อนหน้านั้นคุณยายขึ้นบันไดขึ้นชั้นสองไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
อยู่แต่ชั้นล่าง
นั่งยอง นั่งยองยองก็ไม่ได้
เดินได้ไหมฮะ
ไปวัดนั่งเก้าอี้ นั่งไม่ได้
นั่งนั่งนั่งพับเพียบไม่ได้
ไม่ได้
นั่งกับพื้นไม่ได้
ค่ะเดี๋ยวนี้นั่งคุกเข่ากราบพระ บอกเล่นกับหลานบอกว่ายายเตะบอลได้แล้วนะลูกนะ
น่ะเห็นไหม ผมบอกแล้วว่าเล่นบอลมาก่อนดูทรงแล้วมีแววนะเนี่ย ก็คือตอนนั้นเนี่ยทำอะไรไม่ได้ก่อนหน้านั้นทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้เดินสะดุดนิดมันก็ล้มไปนั่งปั๊บเพียบเงี้ย
73เดินไม่คล่องมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่พอจำได้ไหม
ประมาณไม่ถึงปีหรอกลูก
ประมาณปีเนี่ยฮะ70กว่าก็เริ่มต้นๆก็เริ่มไม่คล่องละนะฮะแต่คราวนี้คือพอรับประทานบิมเข้าไป
ค่ะ เตะบอลได้แล้ว
ขออนุญาตรบกวนคุณยายลุกขยับให้ผมดูได้ไหมฮะ เอาใจเย็นๆฮะใจเย็นๆฮะเดี๋ยวล้มไปเดี๋ยวผมรับผิดชอบไม่ไหวนะฮะ
จะเต้นรำ เดี๋ยวจะท้าเต้นรำ
โอ้ใจเย็นๆได้ไหม
นั่งเนี่ยไม่มีอะไรเลยลูกเหมือนกับความรู้สึกของยายว่ายายไม่เคยเป็นเลย
ไม่เจ็บไม่ปวดไม่
ความรู้สึก ไม่ปวดเลย
เลยฮะยกขออนุญาตผมประคองให้ยกขาไหวไหมฮะ นี่
นี่
ภาษาชาวบ้านเรียกกวนตีนนะฮะ ผมพูดไม่ผิดนะฮะ คุณยายกวนตีนให้ดูนะครับ ว่าทำได้นะฮะขอบคุณครับ ดีนะฮะคุณยายไม่ทำใส่หน้าผมเนี่ย
เข่าของผมเนี่ยนะครับเมื่อก่อนนี้ผมก็ถือว่าค่อนข้างจะออกกำลังมากพอสมควรนะครับ
ครับ
เล่นฟุตบอลบ้าง วอลเลย์บอลบ้างนะครับกระโดดขึ้นกระโดดลงอะไรเงี้ยมันก็มีการกระแทกคือเราจังหวะที่เราเข้าไปเล่นบอลเนี่ยแล้วก็โดนหัวเข่าของเพื่อนกระแทก
กระแทก อ่า
แล้วล้มลงทันทีนะฮะ
อ๋อ
ลุกขึ้นมานี่กรอบแกรบกรอบแกรบ
อ่าฮะ
ต้องรักษากันอยู่พักใหญ่นะครับเวลาที่เรานั่งเนี่ยนะฮะถ้านั่งลักษณะยองๆอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
นานๆเนี่ยนะครับพอจะลุกนี่ต้องดันอย่างนี้เลยครับ
โอ้โอ้อ่าฮะอ่าฮะ
ดันตัวขึ้น แล้วก้นต้องโด่งกว่าจะลุกขึ้นนะครับ
อย่าว่าคุณประพจน์เลยครับผมก็เป็นแล้วฮะ
เร็วๆเนี้ยไม่เกิน3 เดือนเนี่ยนะครับผมก็ไปดูข่าวที่บ้านนะนั่งดูข่าว เป็น TNN นะฮะ
ครับ
ก็มาเจอ สุขและสวยโดยบิมโดย
ก็เจอรายการเหล่านี้แหละ
ครับไปเจอโดยบังเอิญนะครับ ไม่รู้หรอกว่ามีมาก่อน
ครับ
พอไปรู้เขาอ้าวมีดร.เสรีเอ๊ะ ก็คนดังแล้วเจอคุณต้นด้วย
อ่าฮะ
ออกรายการคู่กัน แล้วก็ ดูไปสักพักหนึ่งเป็นชั่วโมงนะฮะคือดู 2-3 ครั้ง ก็เจอท่านด็อกเตอร์
อ่าฮะ
กับคณะเนี่ยนะครับก็มีอะไรอะไรที่ให้ดูเอ๊ะมันน่าเชื่อถือ
ครับ
ถ้าเรามีบิมนี่มันอาจจะดีกว่าเดิมเนาะ
ทานสีอะไรก่อนฮะ
สีเขียวครับ
ทานสีเขียวทานยังไงครับ
ครับสีเขียวเลย ครั้งแรกก็2แล้วก็ก่อนนอนอีก2นะครับคือก่อน
อ่าเช้า2
เช้าเนี่ย
เม็ด
2ครับแล้วก่อนนอนอีก 2แล้วก็พอเรามีไอ้ข้อเข่าบางทีนอนลุกขึ้นมาปวดหลังประจำ
ก่อนนอน2 เม็ด อืมอืม
ก็เลยเล่นไอ้สีแดงไอ้สีชมพูฮะ
สีชมพูอีก
เช้า2ก่อนนอน2อีกกัน
อ๋อก็คือมื้อหนึ่งตกลง4
ก็
เม็ด
4เลยครับ4 เลย
อ๋อ
มันไปคนละทิศเนี่ยนะฮะ
อืม
ทีนี้อาการอย่างกรณีอย่างเนี้ยนะครับ
ครับ
สิ่งที่เราจะแนะนำก็คือว่า ให้ดูว่าอาการไหนที่หนักที่สุด
ให้เลือกอาการที่รู้สึกหงุดหงิดรำคาญแล้วก็รุนแรงที่สุด
แล้วแก้อาการนั้นก่อน
เริ่มจากตรงนั้นก่อน
แล้วอาการอื่นๆมันควรจะดีไม่ดีมันก็หายไปด้วยคือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใช้ตัวอาร์ทินอกเนี่ยนะ
สีเขียวสีชมพู
สีชมพูอาการภูมิแพ้ไม่ควรจะหาย แต่ผมเชื่อว่าพอเข่าดีขึ้นคงจะไปออกกำลังกาย
ใช่ครับ
ออกกำลังกายอาการภูมิแพ้ก็ควรจะดี
ใช่ครับ ก็ขี่จักรยานครับ
ครับก็คงจะดีขึ้นเอง
อ๋อ
ขี่จักรยาน
อ่าฮะ
แต่ถ้าสมมติว่า ไปใช้เฉพาะตัวสีเขียวเพื่อจะแก้อาการปวดนะคุณจะปวดมากขึ้น
อืม
ส่วนอาการภูมิแพ้เนี่ยจะหาย
ครับ
เพราะฉะนั้น มันควรที่จะดูให้ถูกก่อนว่าอาการอะไรที่เราอยากจะดูแล
อย่างกรณีของคุณประพจน์ก็น่าจะเริ่ม
จาก
หัวเข่าก่อน
หัวเข่าก่อนครับ
ถ้าหัวเข่านี่สีชมพูก่อน
ครับ
ได้ครับ
ทานสีชมพูเช้าสองก่อนนอนสองอย่างนี้ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
ผมไม่ถึงเดือนหรอกครับเพราะว่าผมผ่านกระปุกที่1หมดไปแล้วแล้วก็กระปุกที่2อีกสักครึ่งกระปุกนะสีชมพูนะฮะ
ครับ
แล้วผมก็พอรู้ข่าวเนี้ยผมก็เลิกเลยเอาสีเขียวอย่างเดียวเลยเพราะอาการพวกนี้ดีขึ้น
อ่า
ผมเฮ้ยเล่นสีเขียวอย่างเดียวไปดีกว่า
ครับ
ก็เลยหยุด
ครับ
สีชมพูไปเลย
คือจะหายปวดนะฮะบางคนก็บอกว่าเหมือนยาแก้ปวดซึ่งจริงๆอาการเราไม่ได้แก้ปวดนะมันไม่ใช่ยาเรา
อืม
ครับ
ไปสร้างร่างกายให้หลั่งไอสารพวกนี้ให้มันน้อยลง
อืม
ให้มันสมดุลอีกครั้งหนึ่งครับแค่นั้นเอง
ครับ ก็ถือว่าตอนนี้ร่างกายแข็งแรง
ครับแข็งแรงครับ
ปกติดีทุกอย่างนะ
ใช่ครับ
ใครที่รู้จักวิธีการปฏิบัติเพื่อดูแลสุขภาพของข้อเข่าหรือว่าข้อต่อต่างๆของร่างกายแล้วนะครับก็ลองไปปฏิบัติดูกันได้นะครับ
ค่ะ